สวัสดีนะคะ มุกสตูลรีวิวนะคะ วันนี้นะคะอยู่ที่คอกไอปานทองนะคะ นี่ กำลังกินหญ้าเลย พี่ซ่องก็กวาดให้อยู่นะตอนนี้
มาพูดนี่เลยนะ
ล่างบ้านนั่นนี่กะลุย
มันดูดีอะ
นี่กำลังกินหญ้าไม่ย่านเข้าไปเขนะมันมันขี้โยกมันขี้เอิญอัน เดี๋ยวคอยไม้เลยนะว่าปานเป็นปานตรงไหนนะ มุกเคยบอกในคลิปแล้วนะแต่ว่าว่าเป็นปานตรงไหน อันนี้ก็เป็นบ้านพี่ซองนะ เป็นบ้านของแม่พี่ซองนะ ถึงนู่นอ่ะฟังนู่น ก็เป็นบ้านของมุก เดี๋ยวคอยรีวิวเลยนะ <laughs> เล่ด้วย มึงมาทำไมไอ้ปานวะ ชูมาทำไรนี่ แล้วเพิ่งเร็วนั่นเลยหน้าตาก็
ทำมูกรอบบ้างเลยนะ
ให้ลุงก็ได้กินกันเลย
ไม่ทันแล้วอะครับไป
แล้วเราหนูว่าต้มตอนเล็กถึงเราบอกเมย์แล้วนะว่าท้องถือว่าต้ม
มองทำมูกรอบบ่อยนะ
มันมืดแล้วแหละเมน
ไม่ว่าง เดิน เดินเดินเดินได้อยู่ในการนู้น แต่ถึงอะไรก็ได้เนี่ยแต่พอมา